สวัสดีชาว GAMER ผมยินดีต้อนรับสู่การ EVA GAMER กิดีวาเจ้าเก่าอีกแล้ววันนี้กลับมากับ LOL นะเมื่อครั้งที่แล้วผมเล่นฮัตสึเนะมิกุซึ่งเป็นอยู่ในร่างของคาตาลิน่าฮะ วันนี้ผมก็จะมา เล่นอาริใน อาริ FlutterShy นะฮะ นะ กรรม เล่นกับ bot นะฮะ bot ระดับกลางแล้วกันเฮ้ย ระดับต้นแล้วกันนะฮะจะได้แบบจบง่ายๆฮะ จับคู่คนอื่นนะฮะ นะ อาริ FlutterShy ฮะแล้วก็เป็น map นะผมลง skin map ใหม่เป็น map beach นะครับหรือ map ชายหาดในช่วง พระอาทิตย์ตกดินนะพลบค่ำอะไรเงี้ยเราปิดอันนี้ ได้แล้วครับ มาเบย อย่าแย่งอารินะ
Don't you trust me?
ผมได้อาริมาแล้วฮะอาริ FlutterShy หัวชมพูเชียน่ารักอ่ะ ปรับดูเป็นอาริ ฮะ เยี่ยม ตรงนี้ก็จะเป็นอาริด้วยอาริ FlutterShy มีคนบอกผมลองเล่นนะครับ จัดไป skin ที่มีก็อยากจะซื้อเหมือนกันนะฮะ เนี่ย skin นี้อยากซื้อเหมือนกันรอตังค์ก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ผมเอา skin นี้มาก่อนนะฮะ skin FlutterShy เร็วๆสิหำ เดี๋ยวมาดูหน้าดาวน์โหลดเลยแล้วกันนะฮะ เอาละครับมาดูหน้าดาวน์โหลดกันนะฮะก็เห็นไหมมีแฮร์รี่ FlutterShy เหมือนกันนะฮะเหมือนของฮาซึเนะมิกุเลยนะแต่นี่ผมเป็นแฮร์รี่ FlutterShy นะ ชมพูน่ารักอะตัวสีเหลืองด้วยอะ <laughs> อะไรประมาณนี้ ฮะเราเข้าเกมกัน โหลดเร็วๆสิเฮ้ย ให้ไวให้ว่องให้คล่องเหมือนแดกเลย นะ แลบลิ้นแผลบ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  ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มกว่านะผมก็ไม่สามารถ cast เสียงดังได้เท่าไหร่ นะฮะ เฮ้ยเร็วดีวะมึงโหลดช้าจังวะ เฮ้ยเสียเวลากูไหมเนี่ย ตอนนี้มาแล้วครับแอริ FlutterShy กับฉากใหม่ฮะ ที่ผมลง skin ไว้ฮะ
Don't you trust me?
อย่างไงนะโอ้โห มีปลาดาวด้วยอ่ะ เป็นด่านชายหาดนะฮะ
Shall we?
มาถึงแล้วฮะช่วงพระอาทิตย์ sunset นะฮะหรือว่าพระอาทิตย์ตกดินนะฮะ Welcome to Summoner Left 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 ดับสเต็ปอีกแล้ว
Tell me a secret.
Tell me a secret ดูดิว่ามีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าฮะ นมยังเท่าเดิม <laughs> ไม่ใช่ฮะท่าเต้นนะยังเป็นท่าเต้นเดิมเลยครับ ไอ้ทุกทีอันนี้มันผูกเปียข้างหลังด้วยเหรอวะ
30 seconds until minions spawn.
จำไม่ได้ฮะ
How tempting.
แต่อันนี้ผูกเปียข้างหลังอะ ผูกมั้งจำไม่ได้เว้ย <laughs> อันนี้ผูกเปียข้างหลังอะมีหูด้วยมีหูอะ หูเหลืองอะ เรามาดูคนอื่นบ้างครับ โดเรมอน เพิ่งเล่นนะเพิ่งอันนี้คนนี้เขาบอกเพิ่งซื้อตัวละครนี้มาอยากลองเล่นดู
Minions have spawned.
Median has spawn ปอนปอนปอน ผมว่าผมต้องลงนี่ใหม่ครับผมจะได้มีไอ้นี่นะ ต้องลง Windows ใหม่
I know what they desire.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ผมต้องลง Windows ใหม่เพื่อให้มันไม่กระตุกอ่ะตอนนี้มันกระตุกกระตุก ไม่รู้เป็นไรสงสัยไวรัสแดกเยอะ
Don't hold back.
โดนเขาให้โดนเขาให้งืดงืด อะไรอะไรครับพี่หำ อะไรครับอะไรครับ
Indulge me.
เดี๋ยวเลือกมาเชือดเลือกมาเชือด อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า
Don't hold back.
ไม่เลือดเพิ่มไวยังวะ เลือดเพิ่มไวเหรอเลือดเพิ่มไวเหรออ้าว
How tempting.
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งมึงโดน โอ้โดนป้อม ยิงป้อมยิง
Tell me a secret.
นั่นไง เขามาแล้วอ่ะ มานี่ดิมานี่ดิ มานี่ดิ
Indulge me.
โดนโดน เรียบร้อยครับ <laughs> เปิดบัตรไปเลย
Don't you trust me?
อ้าวเชื่อ
They're mine now.
skin ตอนดึงกลับยังเป็นแบบเก่าอยู่ฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรฮะดึงลูกเขียวๆตอนโยนไปยังเป็น ลูกเขียวๆ
I know what they desire.
มาแล้ว พี่โล้นกูโอ้ยแค้นแค้นเคือง เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่ ฉันทำอะไรให้เธอเคืองขุ่น แค่ first blood
Shall we?
เท่านั้นเองนะคุณ ตามกูแล้วตามกูมาแล้วอีหำ
Don't you trust me?
ต่อไปพิธีฮะ
An enemy has been slain.
แอปเปิลเล่งเล่งเล่ง มานาหมดนี่แย่เลย รู้งี้น่าเอานี่มา
No one will stand in my way.
น่าเอาที่ ขวดมานามาด้วย อย่านะ ต้องเก็บคอมโบไว้ฮะคำนวณไว้ฮะ อันนี้50อันนี้60เป็น 110
How tempting.
75ประมาณ180ครับคอมโบหนึ่งตาย รวมอีกไนท์ด้วยน่าอยู่ น่าจะเอาอยู่ หนูเอาอยู่
Playtime's over.
อาลีบอกว่าหนูเอาอยู่
An enemy has been slain.
นี่เนี่ยเอาอยู่
Tell me a secret.
ตามมาตามมาตอดตอดตอด ตอดก่อน ตอดตอด มึงกดเลือดแล้วเหรอ
Don't hold back.
โอ้ยเฮียว้าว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 
An enemy has been slain.
I know what they desire.
แหมค่าอันใหญ่ค่าอันใหญ่ จะดับจะดับ อย่านะตัว
Shall we?
อย่านะตัว มึงมาอีกรอบหนึ่งคราวนี้ตาย ตายซะ เจ้าตายแล้ว เฮ้ย
You have slain an enemy.
<laughs> ไอ้เหี้ยตายกูตาย
You have been slain.
ไอ้ กดผิดแล้วจะกดอีกไนท์
An ally has been slain.
ดันไปกดแฟต โชว์โง่เลย เดี๋ยวดูฟัตชายตาย <laughs> โดนห่อเลย เราไปดูบรรยากาศอื่นนะฮะดูตรงอื่นบ้างฮะโอ้เป็นไงฮะ ก็สวยงามอยู่
Don't you trust me?
ซื้อรองเท้ามาก่อน เมื่อกี้ใครบ่นอะไรวะ ตัวนี้มันเดินช้าจังแฮะ มันก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ
Tell me a secret.
รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะไม่มาเล่นแล้วฮะ ชักแหมม หนีไปไหนโล้น โล้นไอ้โล้น
They've exhausted their use.
<laughs> อะไรแล้ว
I know what they desire.
I know I know นี่
How tempting.
ไงนี่ไง มาอีกรอบมึงตายเดี๋ยว ตอดก็ตอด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 
Indulge me.
อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ อย่านะจ๊ะ ตายโอ้ยเชี่ยมึงขังกูอย่างนี้
Don't hold back.
ลูกเขียวเขียว ดูดเลือดแป๊บ
It's too late for mercy.
ลืมซื้อมานายอะ จัดการป้อมก่อน
Shall we?
ไม่ได้เล่นคาตาลีน่าเลยบูมากไม่
An enemy has been slain.
ได้ อ้าว
Executed.
executed
Let's have some real fun.
มันมาแล้วพี่โรนมาแล้ว พี่โรนมาแล้ว พี่โรนจะดึงเฮือกดึงเฮือก
Indulge me.
โอ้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 พี่โรนจะเล่นกูแล้วเออเออเออ ใครทักอะไรมาอีก
Playtime's over.
ทักไปกูไม่ตอบกูยิง ทักมาตอนกูเล่นเกมไอ้ห่ำ ตอบไป
I know what they desire.
เอ้าโดนมินเนี่ยน
How tempting.
ช่างมันนะ แม่อดเลย
An enemy has been slain.
ไม่คิดว่าโดนแล้วเลือดลดขนาดนั้นไม่งั้นก็ฆ่าไปแล้ว
Killing spree.
Tell me a secret.
เอ้ยลืมไปอุ้ยโดน
Rampage.
โหดจริงๆ โหดจุงเบย
Your team has destroyed a turret.
Don't look back.
เลนล่างจะกดกันมันมากฮะ เดี๋ยวตีป้อมนี้แตกขึ้นมาช่วยข้างบนเดี๋ยวฮะ
Don't you trust me? Don't hold back.
ป้อมแตกแน่นอนนะอย่างนี้
Your team has destroyed a turret.
เรียบร้อยครับ
Shut down.
เอ้าชัตดาวเลย ก่อนอื่นกลับก่อนฮะไปซื้อของก่อน ชัตดาว
Shall we?
มาขึ้นมาช่วยบนดีกว่า โอ้ทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล ดูสิมองเห็นปู
Tell me a secret.
ดูสิดูปูปลา กุ้งหอยนานา เฮ้ยไม่ได้ฮะมันมาสองฮะ เขามาสองฮะ โยนฮะโยนโยน โยนไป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 ดึงดุ้งดุ้งดุ้งเดินหนีเลย ไม่ได้ครับเดี๋ยวให้เจ้าของมาตีครับ
I know what they desire.
You have slain an enemy.
Don't you trust me?
โอ้โห เยี่ยม
An enemy has been slain.
ลันลาลันลา
Your team has destroyed a turret.
How tempting.
กะให้เจ้าของมาตีกันหน่อยนี่มาแย่งหมดเลย
An enemy has been slain.
They've exhausted their use.
มึงไม่ยิงวะ
I know what they desire.
มึงคิดได้ว่าต้องยิงใช่ไหมเนี่ย
A summoner has disconnected.
กูว่าแล้วมันหลุด ไอ้หามหลุดไปแล้ว
Don't hold back.
ความหวังของทีมหลุดไปแล้วเนี่ย อะไรจ๊ะ อะไร จ๊ะ
They're mine now.
อะไรจ๊ะ อะไรรักรักรัก
No one will stand in my way.
ต่อไปเรื่อย เดี๋ยวมาอีกรอบก่อนเดี๋ยวเจอกัน
Shall we?
ฝั่งเราหลุด2ฮะถ้าก็มี3ตัว
An enemy has been slain.
Indulge me.
นั่นรักมารักมา รักมา
Killing spree.
Tell me a
เรียบร้อย ดอกเดียวหาย แมป ป่ะมิเนียน has spawned
Don't you trust me?
เชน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 มาดู
How tempting.
เอ้ยมันหายไปไหนวะโอ้โห มี warp มี warp minion ตัวเดียว
Indulge me.
โดนไป ไปยัดป้อม
Your team has destroyed a turret.
Tell me a secret.
โอ้โห Satellite Cannon โหดจุงโหดจุงเดี๋ยวรักโดนเดี๋ยวรักโดน
Shall we?
เดินหนีไปไหนแล้ว สะดุ้งเงือก
I know what they desire.
An ally has been slain.
อาชะ
Let's have some real fun.
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยว
Rampage.
ตาย
Don't hold back.
โอ้โหมาเยอะมาเยอะ มาเยอะมาเยอะมาเยอะ มาเยอะนี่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  โอ้เย่
It's too late for mercy.
โอ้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  อย่าเนาะ กูเข้าดงหญ้าด้วยอ่ะ กลับฐานแป๊บ
Don't you trust me?
โดนแน่นอน ดันป้อมไป
Your team has destroyed a turret.
How tempting.
รู้สึกแบบนี้ยาวๆนิดนึง นะฮะ ตอนเล่นคาตาลิน่าเนี่ยประมาณ
A summoner has
18 นาที
Don't you
reconnected.
เอ้ากลับมาแล้วเหรอ
trust me?
โอ้ กลับมาช้าไปหน่อยเนี่ย
I know what they desire.
เยี่ยม ดีมาก ดันไปเลย
How tempting.
เรียบร้อย
Shall we?
ต้องดันป้อมนี้ฮะ เย้ อย่าไปสน
An enemy has been slain.
บ้าคิวไม่ดีนะ
Only a secret.
อย่าทำอะไรเขานะ อย่าทำอะไรเขานะ รักมา ได้ข่าวว่าชอบรัก
Unstoppable.
Don't hold back.
เอ๊ยยังไง ต่ออีกทีนึง เฮ้ย
How tempting.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มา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 โยนมา เงิบเงิบเงิบ
Shall we?
อะไรเนี่ยเชน
Dominating.
Playtime's over.
อ๋อไฟดับ <laughs> กรรม
Your team has destroyed a turret.
I know what they desire.
หนีไปไหน
Godlike.
เอ้าเสียของ
An enemy has been slain. Your team has destroyed a turret.
Don't you trust me?
มานากูหมดมานากูหมด
Indulge me.
จะได้บูป่าวะ ลองดูไหวไม่ไหว
Don't hold back.
ต้องไหวสิครับ
Killing spree.
They're mine now.
Rampage.
It's too late for mercy.
เรียบร้อย
Let's have some real fun.
ดันไป
Tell me a secret.
และอีกดีจัง โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วโอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห โอ้โห หนีไปไหนเล่า
They've exhausted their
Enemy has been slain.
โอ้โห สวยงามฮะ ลาดได้สวย
No one will stand in my way.
มึงแทงป้อมดิ
Team has destroyed a turret.
Shall we?
Your team has destroyed a turret.
Tell me a secret.
อือหือ น้องรักน้องรัก น้องรักจ้าไปไหนจ้า
Killing spree.
Don't you trust me?
โอ้โห Satellite Cannon
Unstoppable.
โอ้โหกวาดเรียบเลยเว้ย
They've
แจมแจมแจ ม
exhausted their use.
Your team has destroyed an inhibitor.
No one will stand in my way.
ฆ่าในป้อม
Your team has destroyed an inhibitor.
I know what you're thinking.
อือหือ โหดร้ายมาก
Don't hold back.
นะรักเหรอรักเหรอ มานี่เลยดอกเดียวจบ
Legendary.
โอ้โอ้โอ้ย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 
Your team has destroyed an inhibitor.
How tempting.
ไปดันป้อม
Indeed.
อย่านะอย่านะอย่านะ โอ้โอ้โอ้
They're mine now.
โอ้โหโอ้โหเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ไม่ได้นะกลับฐานดีกว่า อยู่ไปก็ตายห่า อย่างนี้เนี่ย ด็อกเตอร์มันดู มันเลยไหมล่ะ <laughs> มันเลยมึง
Shall we?
ไปลุยคราวนี้จบแน่นอนฮะ สิ้นชีพชีวาวาย
Tell me a secret.
โอ้รักใส่เกาะ แหมบู๊มันน่าดูฮะ มันเข้าป้อมไปหมดแล้ว
How tempting.
มาแล้วมากันเป็นแถวงานนี้งานใหญ่ อ่าฮะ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 
Godlike.
I love
กดไลค์
to hold back.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Don't hold back.
Double kill.
อ่ะจบแล้วเหรอโอ้ ก็จบไปกับ Ahri FlutterShy นะครับผมเจอกันในคลิปต่อไปนะจ๊ะ
Victory!
ส่วนวิธีลงยังไงเดี๋ยวผมก็อัพให้ดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ